ก็กลับมาตามสัญญานะครับ คลิปนี้ครับผมจะมาทำคะแนนใน episode สองครับ ป่าลึกลับครับ โดยใช้คุกกี้อ่าแวมไพร์ถังไม้โอ๊กผัดด้วย devil ครับ สมบัติก็จะเน้นให้มันอยู่นานๆครับ ก็ใส่อย่างที่เห็นแบบนี้แทบทุกคลิปครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะโอเคสุดแล้วมั้งครับ ก็ก็คือจะเน้นให้มันไปได้ไกล แล้วก็เน้นคะแนนจากการวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางนั่นเอง ส่วน devil ก็เน้นจะคะแนนจากวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางกับเก็บวิญญาณนั่นเองครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับ ก็มาดูกันครับว่าคลิปนี้จะกระตุกหรือเปล่าครับ น่าจะกระตุกน้อยลงแล้วครับ เพราะว่าผมปรับความละเอียดต่ำลงเยอะแล้วครับ ว้าเปิดเกมมาไม่ค่อยโอเคครับ เนื่องจาก มัน random ด่านมาไม่ดีครับ ถ้า random ด่านมาอีกแบบหนึ่งครับ จะมีสิ่งกีดขวางให้เราวิ่งผ่านเยอะกว่านี้ครับ ว่าตอนช่วงที่กด fast start นี่ครับ แวมไพร์เนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นแก้วไวน์ครับ เมื่อแปลงร่างแก้วไวน์เนี่ย ถ้าเรา วิ่งผ่านสิ่งกีดขวาง เอ้ย บังคับให้มันผ่านสิ่งกีดขวางนะครับ เราจะได้คะแนนจากการวิ่งผ่านนะครับ แบบนี้ครับ เนี่ย ตัวพริบอย่าหลบสิ่งขวางนะครับ เราต้องอพยายามเอาตัวไปชนสิ่งขวางครับ จะได้คะแนนเยอะครับ ช่วงที่ตัวกระพริบนะครับ อันนี้สำคัญครับ เฉพาะแวมไพร์ครับ ก็คู่แวมไพร์กับถังไวโอครับ ได้คะแนนเพิ่มขึ้นจาก วิ่งผ่านสิ่งขวางเช่นเดียวกันครับ ทำให้คะแนนได้เยอะเลยครับสำหรับ combo นี้ ถ้าใช้ตัวแวมไพร์วิ่งผ่านเนี่ยได้เยอะครับ ก็เนี่ยปรับความละเอียดต่ำก็ดีขึ้นยังเห็นได้ชัดครับ ดีขึ้นจริงดีขึ้นดีมากครับ แต่ว่ามันไม่ดีตรงที่ผมยังไม่ชิน อ่า ภาพนะครับ มัน มันเลือนๆบอกไม่ถูกครับ บอกไม่ถูก อันนี้ผมต้อง อ่า เอาจอไปห่างกับสายตาพอสมควรนะครับ ก็คือห่างกว่า ห่างกว่าเดิมปกติ ห่างห่างมากกว่าปกตินิดนึงครับ เหมือนกับว่าผมใส่แว่นสายตาเล่นประมาณนี้แต่ว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่นี่เปรียบเทียบให้ฟังครับ มันจะ ภาพมันจะไม่คมชัดเหมือนตอนปรับความละเอียดสูงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็คงชินมั้งครับ เราเดี๋ยวผมต้องปรับตัวหน่อยครับ ผมขอแค่ไม่ตุกก็เพียงพอแล้วมั้ง ภาพไม่สวยไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้ก็เพิ่งจะรีสกอร์มาเมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วมั้งครับ ผมก็เพิ่งมาว่างอัพถ่าย เอ้ยไม่ เพิ่งมาว่างถ่ายคลิปนะครับ เห็นไหมครับ กระตุกน้อยลง ผมไม่ตกใจแล้ว <laughs> แต่ว่าบอกเลยครับว่าเดี๋ยวก็คงมีนะครับ เท่าที่ลองมาแล้วครับ มันก็ยังกระตุกอยู่นิดๆหน่อยๆครับ แต่น้อยกว่าเดิมเยอะ มากครับ ดีแล้วครับ เป็นแบบนี้แหละที่ผมต้องการครับ แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆครับ อย่ากระตุกเลยจะดีที่สุดครับ นี่มันยังเหลืออยู่นิดหน่อยครับ แก้ววายดึงๆครับ <laughs> ตัวกระพริบนะครับ ผมเลยไม่โดด เอ้ย มันเลยไม่ ไม่หล่น ไปในเหวครับ เมื่อกี้ ผมตั้งใจเดินชนปลานั่นเองครับ อย่างที่บอกครับ ถ้ารู้ว่าเมื่อตัวกระพริบเนี่ย อย่าไปหลบสิ่งกีดขวางครับ ต้องทำให้ชินครับ ถ้าทำบ่อยๆอ่ะมันจะจับจังหวะได้เองครับ แต่อย่างงกมากครับ ไม่งั้นจะ ตัวหายกระพริบจะชนนะ โอเค เห็นไหมครับ ตัวพริบเนี่ยผมจัดหนักครับ น่ากระตุกแล้วหนึ่งดอกครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ไม่ ไม่อันตรายครับ <laughs> อย่ามากระตุกตรงที่มันยากๆแล้วกัน นี่ผมเสียว โอเค ผ่านด่านนี้อยู่ที่ สิบเก้าล้านนะครับ ถึงด่านใบเลื่อยเนี่ย สีเหลืองครับ ผู้ดาว ตำแหน่งที่ผู้ดาวออกเนี่ย มันจะ เราต้องจำแพทเทิร์นมันให้ได้ครับ ถ้าเล่นบ่อยๆมันจำได้เองครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะแนะนำยังไง แนะนำให้ต้องจำนะครับ <laughs> น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วครับ เด้งไปข้างบนเลยครับ ได้คะแนนผ่านสิ่งกีดขวางครับ โอเค อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านครับ ก่อนเข้าด่านธนูนะครับ ตอนนี้ด่านธนูแล้ว ช่วงด่านหลังๆเนี่ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยเฉพาะด่านสุดท้ายครับ โอเค อยู่ที่สามสิบสองล้านโดยประมาณนะครับ เข้าด่านสุดท้ายนะครับ โอเค ผมจะ อาจจะเงียบหน่อยนะครับ ต้องใช้สมาธิในการเล่นพอสมควรครับ อ้าว ไม่ได้เก็บ หยดเลือดซะงั้นเมื่อกี้ครับ แต่ไม่โดนกล่องอย่างเดียวครับ นานแอบกระตุกอยู่หนึ่งดอกครับเมื่อกี้ ตอนที่เราสไลด์ค้าง ไม่เป็นไรครับ ตรงเมื่อกี้ไม่อันตรายครับ ถ้ากระตุกขอกระตุกแบบ แบบนี้แหละ <laughs> อย่าไปกระตุกตรงยากๆนะ แบบนี้ผมแย่ครับ ตรงนี้ก็ต้องอย่าให้นิ้วโป้งบังทางนะครับ โอ้ดีมากเลย มายิงตอนนี้ครับ ดี ดีที่มันไม่ยิงตอนที่เราแปลงร่างเป็นแก้ววาย อันนั้นเราเสียหายหลายแสนครับ เพราะเราจะไม่ได้คะแนนจากการวิ่งผ่านสีขวางเลย ถ้ามันยิงอ่ะ อ้าว ขึ้นโบนัสไทม์แบบไม่ได้ตั้งใจครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะครบด้วยครับ มัวแต่สมาธิอยู่กับที่ด่านนะครับ ได้ดูที่ตัวอักษรเลย ว้าขาดตัว เอ็ม ครับลุ้นกัน มาแล้ว <laughs> ว่าแล้วตรงนี้ต้องมีครับ ตรงนี้แถวนี้อักษรเยอะครับ มีอักษรให้เก็บหลายตัวครับ โอเคชีลีดเดอร์มาแล้วครับ เฮ้ยโอ้ยกระตุกดีที่ไม่ชน โอ้ยเกือบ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  โอ้ยโชคดีครับ โอ้ยหวาดเสียวเลยครับเมื่อกี้ อยู่มากึกนึงแน่ เอาละครับ ตานี้ครับ มีลุ้นครับ สถิติใหม่ครับ ขอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านขึ้นไป มาช่วยผมลุ้นกันนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านครับ ผมจะทำได้หรือเปล่าครับ อุ้ย กระตุกก่อนหนึ่งดีเมื่อกี้ อย่านะ พอแล้ว พอแล้ว ตรงนี้ห้ามกระตุกเด็ดขาดครับ ไม่งั้นผมมีสิทธิ์ชนครับ คลิปที่แล้วก็จัดไปแล้ว กระตุกตรงเมื่อกี้เลยครับ ตัวบีจ๋ามาสิ แม่น้องบีไม่มา อยากขึ้น bonus time แล้ว อืมโอ้ยกระตุกโถเอ้ย โอ้ยเซ็ง โอ้ย กระตุกจนได้ ไม่เป็นไรครับเล่นต่อครับ เซ็งเป็ดเลยครับผม โอ้เล่นมาดีๆครับเสียดายมากเลยอะ เสียดายเฟ้ย <laughs> เสียดายจริงๆครับกระตุกแล้วชนสองทีติดครับโอ้ถ้าไม่ชนนะโอ้ยท่านี้คะแนนดีมากครับ อ้าว ตัวใหญ่ไม่เก็บครับ <laughs> อะไรของผมเนี่ยแปดสิบเก้าล้านครับ กระตุกก็จะเป็นแบบเมื่อกี้แลครับ ทำให้ผิดจังหวะครับแล้วก็เปรี้ยงครับ อืม จนได้ว้า สรุปชนไปแล้วสามดอกครับ เซ็งเบย ไม่รู้จะถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไหมครับ นี่ชนไปสามทีนะครับ แล้วก็แฟรี่ยังไม่มาครับ ก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะ นั่นพูดถึงก็มาเลยครับ มาช้าไปไหมเจ๊ ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านเป็นที่เรียบร้อยครับผลมาเมื่อกี้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านครับ น่าเสียดายที่ชนนะครับ โอเคจบแล้วครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้าน ถ้าไม่ชนจะได้ถึงขนาดไหนเนี่ย ก็ลองคำนวณเอาดูนะครับ น่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นนะครับ ถ้าไม่ชนเลยเนี่ย เมื่อกี้ผมชนถึงสามครั้ง โอเค คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ เป้าหมายยังคงดำเนินต่อไปครับ เป้าหมายของผมเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านครับ ค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆครับ เป้าหมายเมื่อกี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้เกินมาเรียบร้อย โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ คลิปหน้าก็จะเป็นอย่างไรก็ลองมาดูครับว่าผมจะใช้คอมโบไหนหรือว่าจะเล่นที่เกาะอะไร ถ้าใครสนใจติดตามช anel ผมก็กด Subscribe ได้เลยครับ อันนี้ไม่ว่าอะไรครับ ผมชอบครับ กดกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปผมเนี่ยยินดีครับ โปรโมทได้เลยครับ ผมชอบ <laughs> เอาไปบอกต่อได้เลยครับ เฮ้ย คนนี้พี่บิ๊กอะไรเงี้ย วะ หลงตัวเองจังเลย โอเค ไม่มีอะไรละ แค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ